เธอคงจะสงสัย ว่าจู่ๆเกิดอะไรขึ้น ฉันถึงได้ ขอให้เธอทำอาหาร คงงงสิว่าฉันทำดีกับเธอทำไม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แม่พูดถูก หนูก็คิดเหมือนกัน แต่ว่าหนูก็กำลังตามน้ำนะคะแม่ แม่ทนไม่ได้ที่จะมองหน้าหนู และจะกินอาหารฝีมือหนูได้ยังไงล่ะคะ
แม้เธอเนี่ย ช่างอ่านใจศัตรูได้อย่างทะลุปลุกโปร่งจริงๆเลย แต่จะว่าไปนะ สาวิตาเขาทำอาหารได้อร่อยดี เธอก็เป็นลูกสาวเขานี่ แล้วก็เป็นลูกสะใภ้ฉันด้วย ในฐานะแม่สามีฉันก็มีสิทธิ์ที่จะขอให้เธอทำอาหารให้กับฉันกินนี่นา อืม
<laughs> แม่สามี แม่สามีก็มีสิทธิ์แค่นั้นแหละค่ะ หรือว่าการทำร้ายสามีหนู แม่ก็คิดว่าแม่มีสิทธิ์ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะคะแม่ จริงสิคะ หนูมีงานต้องทำเยอะ แม่ไปเถอะค่ะ
เธอเนี่ยรู้จักฉันดีมากนะสิทธิ เธออ่านกระทั่งใจฉันออกด้วย แถมเธอยังมาเข้าฝัน และทำให้ฉันเดือดร้อนอยู่บ่อยๆแต่ตอนนี้เธอจะทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าฉันจะกำจัดเธอ ใช่ ด้วยท่อแก๊สอันนี้แหละ เธอจะต้องถูกเผาจนเป็นเถ้าธุลี เข้าใจใช่ไหม วันนี้ฉันจะกำจัดเสี้ยนหนามที่ขวางทางฉัน และมันจะต้องดูเหมือนอุบัติเหตุ อ๋อ ท่อแก๊สจะต้องระเบิดในไม่ช้า จากนั้น จากนั้นทุกอย่างก็จะจบ เฮ้ย
สิทธิอาจบาดเจ็บก็ได้นะ
ทำไมท่อยังไม่ระเบิดอีกล่ะฮะ
นายมาทำอะไรที่นี่
เออคือ วินบอกฉันว่าเธอกำลังทำของที่อร่อยฉันก็เลยมาที่นี่นะ
ใช่ แต่อาหารยังไม่เสร็จเลย เอาไว้เสร็จแล้วค่อยมาชิมนะ
นุตรานี่ลูกลูกมาทำอะไรที่นี่หลบไปสิแม่แม่บอกให้หลบไปไง
คือว่าผมเออเออ
โธ่เอ้ยไม่นะเด็กโง่นี่ดันดับไฟของฉันจะทำยังไงดีล่ะทีนี้
นั่นหมายความว่าแม่วางแผนที่จะทำร้ายสิทธิ
ทำไมคะแม่ มีอะไรเหรอคะ
เออเออฉัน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 เห็นหนูใกล้ๆกับรุทราน่ะแล้วฉันก็กลัวหนูน่ะนะสิทธิเพราะอย่างนี้รุทรารีบรีบมาที่ห้องแม่ทีแม่อยากจะคุยกับลูกหน่อยเออแม่คิดว่าหนูตัวนั้นน่าจะไปแล้ว
ขอน้ำแก้วหนึ่งได้ไหม
อืม ได้สิ รุทราไปไหนแล้ว
ให้มันได้อย่างนี้สิแผนของฉันน่ะพังเพราะแก แกมาที่นี่เพื่อช่วยฉันนะฮะไม่ใช่ว่าทำให้ฉันเดือดร้อนแกเข้าไปในครัวทำไมฉันละอุตส่าห์อุดหูรอฟังเสียงระเบิดอย่างใจจดใจจ่อแต่ว่าแกกลับทำลายแผนฉันจนไม่เหลือฉันน่ะอยากจะเห็นมันโดนเผาแต่แกดันหยุดระเบิดซะนี่ไม่เข้าใจเลยนะจ้องฉันทำไมแบบนั้นอะ ดูเหมือนว่าชีวิตนางสิทธิเนี่ยมันจะมีเวทมนต์ ไม่ว่าฉันจะพยายามฆ่ามันแค่ไหนมันก็รอดไปได้น่าบั่นไส้จริงๆ ทั้งที่ได้โอกาสเผาหล่อนแล้วแต่ไม่ ลูกชายฉันกลับเข้าไปช่วยมันซะนี่ ฉันละอุตส่าห์เตรียมฉลองเอาไว้แล้วเชียวแต่กลับต้องมาทำแผลให้กับลูกชายฉัน นุทรา แกทำอะไรของแก
เข้าใจแล้วแสดงว่าแม่วางแผนที่จะฆ่าสิทธิโดยทำให้ท่อแก๊สระเบิดแม่ถึงได้ขอให้สิทธิเข้าครัววันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ยฮะผมพูดถูกไหม
ใช่ แกพูดถูกไม่งั้นแม่คงจะไม่มองหน้าหล่อนหรอกนะ อย่าว่าแต่อาหารเลย และฉันก็วางแผนให้เธอเข้าครัวไปด้วยและก็จะเผาเธอทั้งเป็น แต่ว่าแก แกทำลายแผนของฉันจนหมด ฉันละระอาในตัวแกฉันเบื่อแกจริงๆ
ถ้ามีใครคิดจะเผาสิทธิผมจะเผาคนคนนั้นทั้งเป็นเลย ผมจะฆ่าคนคนนั้น
นุทรา นุทราเดี๋ยวแกจะทำอะไรนะ นุทราอย่านุทราหยุดนะฟัง นุทราเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านไฟไหม้นะอย่าไม่อ้า นุทรา
ถ้ามีใครทำร้ายสิทธิของผมแล้วก็ผมจะไม่ไว้ชีวิตของมัน ผมจะฆ่ามัน
พูดจาเหลวไหลใหญ่แล้วนี่แกจะบ้าหรือยังไง
ใช่ผมบ้าผมบ้ารักสิทธิยังไงล่ะแม่สิทธิน่ะเป็นของผมคนเดียวผมรักเธอมากเธอเป็นของผมคนเดียวเท่านั้นผมทำเพื่อเธอได้ทุกอย่างและถ้ามีใครพยายามที่จะฆ่าเธอผมจะฉีกคนคนนั้น ให้เป็นชิ้นๆและผมก็จะฆ่ามัน จำคำผมเอาไว้ ผมรุทราผมไม่สนใจใครแต่ถ้าผมรักแล้วผมน่ะ ทำทุกอย่างเพื่อคนคนนั้นได้แม่ควรจำไว้ให้ดีแล้วก็อย่าลืมเป็นอันขาดเลย เข้าใจไหม
รุทราลูกฉันรักนางสิทธินั่น ไม่ นุทรา นุทรา นี่ แกพูดเหลวไหลอะไรน่ะฮะ นี่มันไร้สาระ แก แกหลงรักเธอเหรอ แกรักนางสิทธินั่นงั้นเหรอ เธอมีอะไรที่พิเศษขนาดนั้นกันฮะ
แม่อยากรู้เหรอ ก็ได้ ดอกไม้บางดอกเหี่ยวแห้ง บางดอกถูกถวายบูชา และบางดอกก็สวยมาก จนอยากครอบครอง สิทธิก็เปรียบเหมือนดอกไม้ ดอกไม้ที่ผมอยากจะครอบครองมัน ตอนที่ผมเห็นสิทธิครั้งแรก ผมรู้สึกราวกับว่าชีวิตผมมันไร้ความหมาย เพราะว่า หากชีวิตนี้ ไม่มีเธอมันก็ไร้ความหมาย ผมต้องการอยู่กับสิทธิ วันที่ผมออกมาจากคุก มันคือวันที่ผมได้ตกหลุมรักสิทธิ ตอนนี้สิทธิคือทุกอย่างของผม ทุกอย่าง ทุกอย่าง คือสิทธิ ทุกอย่าง